Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะหนูก็พ่อ
ออมเล็ต
ออมเล็ตคิดขับค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ แม่อูพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะมานอกสถานที่แต่ว่าออมเล็ตน่าจะไม่รู้ว่าแม่อูมาพามาทำอะไร
อะไร
ให้คิดอะให้ออมเล็ตคิด
พามา MR.DIY
เฌอเบ็ทคิดว่าแม่อูพามาทำอะไร
มาลาของเล่น
อะไรดี
ทีม
มาดูพี่
มันมีอะไรอะ
ไม่รู้
T I M อะ
มันมีอะไรขายอะ
T I M
มันมีอะไร
เหมือนเหมือน MR.DIY เลย แต่มันจะเป็นแบบประดิษฐ์อะประดิษฐ์
เหรอ ไม่เอาแม่อูไม่ได้มาประดิษฐ์นะเฌอเบ็ทเดี๋ยววันนี้แม่อูจะพาออมเล็ตอะมาซื้อมาซื้ออะไรนะ
อะไรอะ
เลเซอร์
ว้านี่เขาคนทำออกมา
คืออะไรออมเล็ตคืออะไร คืออะไร คืออะไร เป็นอะไร
อ้า
อยากได้เลเซอร์มานานแล้ว
อยากได้เลเซอร์นานแล้ว
อยากได้แล้ว แล้วออมเล็ตไปดึงอะไรมาเนี่ยบนหัวออมเล็ตเนี่ยอะอยากได้เลเซอร์ไปทำอะไรไหนบอกแม่อูก่อน
เอาไปเล่น
เล่นที่ไหน
ไปเอาไปยิงจิ้งจก
เอาไปเล่นกับแมว
เอาไม่เอาไปยิงจิ้งจก
เอาไปยิงจิ้งจกแล้วจิ้งจกมันหายไหม
มันมันกลัวเลเซอร์
จิ้งจกเนี่ยนะออมเล็ตรู้เลย
ป๊าป๊าบอก
ป้าบอกเหรอพ่อเอ็มบอกเหรอ
ป๊าบอกว่ามันกลัวเลเซอร์
แล้วเฌอเบ็ทอยากได้อะไร
เราได้เลเซอร์เหมือนกัน
มันมีอย่างอื่นนะเชอ
มี
ไม่ใช่มีแค่เลเซอร์นะ
แล้วให้น้องแบบว่าซื้อเลเซอร์เหมือนออมเล็ตด้วยได้ไหม
อะได้แต่ห้ามสีเดียวกัน
โอเคไหม
เราเอาสีม่วง
พี่เอาสีแดง
แล้วถ้าเกิดมันไม่มีอะออมเล็ต
มีก็สีอื่นไง
ไม่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเลเซอร์
ก็จบ
ก็จบ
มา
ก็คือกลับบ้านไม่ได้อะไร
เฮ้ย
ทำไมอะ
ได้ได้ได้
ไม่วันนี้แม่อูพามาซื้อแค่เลเซอร์ไง
อ่า
แต่ถ้ามันไม่มีก็คือไม่เอานะ
MR.DIY มี
โอเคไป
เฮ้ยข้ามถนนเธอเธอ
จับก่อนจับก่อนจับน้องก่อนลูกจับน้องก่อน
เธอ
นี่นะแม่อูก็ไม่มีอะไรทำก็พาเขามานะคะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะคะ ออมเล็ตเขาบ่นมาหลายวันมากนะคะ
เลเซอร์อยู่
นี่มีเลเซอร์จริง ๆ ด้วย โอ้ขอบคุณมากค่ะ
เอาไม่เอา
เอาแบบธรรมดาก็พอแล้วลูก
ไม่เอาไปอย่างนี้
เอาแบบโลก ไม่ต้องโลกจำ
โอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
คืออะไรอะออมเล็ต
เอาเชเบตเดี๋ยวพี่หยิบให้เดี๋ยวพี่หยิบให้อะใจเย็น
เอาสีม่วงนะ
สีม่วงใช่ไหม
ใช่
นี่นะ
จะเอาทีละ
อุ้ย
ออมเล็ตอยากได้สีอะไรลูก
อยากเล่นสีแดง
อยากได้สีแดง
นี่อันนี้แบบเนี้ยสวย
อันนี้เป็นปากกาเหรอ
เป็นปากกาเลย
ไม่ได้
อยากได้อะ
อยากได้ปากกา
ไม่ได
อยากได้แบบนี้แต่มันอัน
้
เอาแบบกระทัดรัดดีกว่าลูก
แบบแบบนี้ถูกกว่ากระทัดรัดคือยังไง
กระทัดรัดมันก็คือพอดีมือเรา
อุ้ย แม่อู มันหนูดันเชื่อแม่ว่า
จริงเหรอ
อันนี้ อันนี้พอดีออมเล็ตดิ
ใช่ แม่อูแล้วก็ไม่ดูสิ
แม่ว่าแบบน้องสวยกว่านะลูก มันดูแบบ
อืมของเพื่อนก็จะมี
เราพกพา ว้ายอย่าส่องนะแม่อูแม่อูแสบตา
มันมีแบบกระพริบด้วยนะ
ไหน
โอ๊ย
เดี๋ยวเราไปส่องกัน
ไม่มีใครช่วยถือเลยเหรอ
ออมเล็ตเดี๋ยวมันตกทำไงอะลูกใจเย็นลูก
นี่สีแดง
ใจเย็นดูออมเล็ตนะ
โอ๊ยแต่
อุ้ย
สุก
ไม่น่า
มันมีแบบปืนด้วยนะออมเล็ตเห็นปะ
มัน ใช่มันมีแบบปืนแต่มันแบบ
ออมเล็ตลอง test ให้แม่อุดูหน่อย
พกพายากหน่อย
น้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทใจเย็นแม่อุชัยพี่ออมเล็ต
เอ้าโอ้นี่ไงมันเป็น
อะ อุ้ยเท่เหมือนกันนะ
นี่แล้วก็มีไฟฉายด้วย
นี่ไม่โอ้
เอาอันนี้
สวยเท่าไหร่อะ
เท่อยู่แต่แต่แต่ของเพื่อนเพื่อน
อุ้ยไม่แพงนะ
แต่ของเพื่อนคนอื่นเขาจะนี่นะ
ออมเล็ตอยากซื้อไปฝากใครไหมแม่อุฝากซื้อไปฝากหนึ่งคน
ไม่ ไม่เอา
ใครอะ
มีคนมีแล้ว
อ่าแล้วแต่ ฮะ
ออดี้ออดี้ยังไม่มี
ออดี้เหรอ อ่าซื้อฝากออดี้ก็ได้
ออดี้เอาไหนออดี้ออดี้ชอบสีม่วง
พี่อดี้ชอบสีม่วง
ไอ้แต่มันจะผสมกันได้ไหม
ไม่เอาดิไม่เอาเหมือนกันลูก
ไอ้พี่อดี้สีม่วงพี่อดี้ชอบสีม่วง
แม่อุจะซื้อไปฝากออดี้ด้วยนะ สีเขียวก็ได้นะลูก
เอาสีม่วง
ออดี้สีฟ้าดีไหม
สีฟ้าก็ได้นะ
พี่อดี้สีฟ้า
ออมเล็ตจะซื้อไปฝากใครสรุป
ออดี้ก็ได้ออดี้
ทำไมถึงเลือกซื้อฝากออดี้เพราะอะไรคะ
เขายังไม่มีเลย
ออดี้ยังไม่มีเลยเหรอ
ใช่
ให้สีไอ้เงินเงินพี่อดี้ก็ได้
อ๋อ น้ำเงินเหรอสรุปสีอะไรล่ะลูกออมเล็ต
รับเงินให้สีน้ำเงิน
แต่จริงๆก็อยากให้สีม่วงนะ แต่ถ้าออดี้อะชอบ
ไม่ได้ติ
ออดี้อะชอบสีชมพู แต่ไม่มีสีชมพู
เหรอสีอะไรก็ได้มั้งน้องไม่รู้เรื่องหรอกลูก
ฉีกน้ำเงิน
แล้วออดี้เขาขอเพื่อนๆเล่นไหมอะ
สีน้ำเงิน ขอเขาก็ยืมไฟฉาย
เหรอ
เขาบอกว่าอยากได้ไฟฉายมากอะ
ไฟฉายเลยเหรอ
เขาไม่ได้บอกว่าอยากได้เลเซอร์
อ้าวเหรอเขาอยากได้ไฟฉายมากกว่าเหรอ
ไม่เป็นไรให้ก็ได้ จะได้ไม่แตกต่าง
อ๋อ
อันนี้น่ามีไฟฉาย
นี่อันนี้ก็มีไฟฉาย นี่ดูนะ
อ๋อ
อันนี้คือไฟฉายแบบปกติ
ไหนไหนแม่ test ให้แม่ไปดูที่มืดๆกันมีที่มืดๆไหมนี่นี่นี่ส่องข้างในนี่
เอ้า เอามันไม่ใช่แบบเดียวกับเพื่อนๆน่ะ มันไม่ใช่แบบเดียวกันน่ะ
ทำไมต้องเป็นแบบเดียวกันน่ะลูก
แบบเดียวกันเนี่ย มันจะมี มันจะมีอย่างเงี้ย มันจะกดไว้เลยอะ มันแต่อันนี้เอาเลยปล่อย
ไปกระพริบกระพริบใช่ไหม
ใช่แล้วมันก็จะมี
เหมือนของพ่อเอ็มมีเลยนะ
ใช่เพราะนี่ลองอันนี้ลองอันนี้
เหมือนของพ่อเอ็มมีเลยอะออมเล็ต
ลองอันนี้
ถ้าไปซื้อที่วัดม่วนสิ
เลเซอร์
นี่นี่ในในที่มันมืดตรงนี้ไงลูกเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวนะลอง test ให้ดูหน่อยได้ไหม
อุ้ย
ออมเล็ตเอาไง
ขอลอง test ปากกานะ
โอเคให้
เออ
เดี๋ยว
เออเออ
อุ้ย
ทำไมเป็นยังไง
เท่มากเลย
เท่มากแกน้องว่า
ต่างพูดเจนะ
แต่มันก็แบบเดียวกันอะ มันไม่มีอย่างเงี้ย มันไม่มีแบบกระพริบกระพริบอะ
เหรอออมเล็ตตัดสินใจได้ยังอะ
อันนี้สออุ้ยก็นึกว่าเป็นปากกา อุ้ยแม่โอ้มันมีปากมันเป็นปากกา
มันไม่แพงด้วยนะคะที่สำคัญนะนี่ออมเล็ตเขา test ให้ดู
อุ้ยเป็นปากกาแม่อู้
เหรอ
เห็นไหม
เราไม่ได้ใช้ปากกาลูก
นี่เพราะเราต้องเพราะเราต้องหมุนเห็นไหมหมุน
อืม
อันนี้ให้พี่ออดี้
เออ ซื้อธรรมดาก็พอแล้วลูก
โอ้ยอยากได้แบบเนี้ยเพราะว่าออมเล็ตก็ชอบวาดรูป
พี่สมานาจะพอแล้ว
วาดรูปก็ไม่เกี่ยวกับปากกานะลูก
พี่ไม่ต้องเอาชิฟฟิโนก็ดีนามา
อันนี้นะ แต่อันนี้ เนี่ยที่พี่เขาหยิบไปออมเล็ตมันจะเป็นแบบมีถ่านให้ด้วยนะ นี่ มีถ่านให้ด้วย
แต่แบบนี้ไม่ต้องใช้ถ่านเลย
อ๋อเหรอ
นี่แม่อู
เออแม่อุ๊ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
เล่นขยายด้วย
ไม่ต้อง
ไม่ขยาย เอาอย่างเดียวไง
อุ้ยมองชัดมาก
อะไร เอาอย่างเดียวพอลูก
อุ้ยไม่อูชัดเกิน
ว่าวางอลังการ
อุ้ยชัดมาก
อุ้ยคน
อะไรเลย
อุ้ยหนูเห็นแม่โอชัดมาก
คนสายตาสั้นใช้นี้เลยค่ะ
แม่โอชัด
เออ
หนูว่าแม่โอชัดกัน
หน้าแม่อูชัดมากเลย
อุ้ยมีไฟด้วย มีไฟด้วย
ทุกคนน่ะสวยมากเลยพอใช้เนี่ย
มีไฟด้วยพี่เมย์
มีไฟด้วย
อ่าเลือกได้ยังหมดเวลาแล้วนะคะ
อุ้ยมีไฟด้วยอ่ะ
หมดเวลาแล้วนะ แล้วอันเนี้ยออมเล็ตไม่ลอง test อันอื่นด้วยเหรอลูกอะ
ฮะเทสไปแล้วไงเนี้ย
เนี่ยไม่ลอง
อันเดียวกัน
อ๋อ test ไปแล้วเหรอ สรุปได้ยังคะ ของพี่ออดี้สีอะไรลูก
เสียงขึ้นค่ะ
อุ้ยเอาจริงๆอยากได้อันนี้นะ
ไหนไหน
อันนี้ซื้อให้ต้นน้ำแต่ต้นน้ำมีแล้ว
เออ ทุกคนมีแล้วป้ายเร็วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินนะ
โอ๊ยโอ๊ย
แล้วก็กลับบ้านกันโอเคนะ มา ทุกคนมา ปิดคลิปให้แม่อุ้นหน่อยเร็วค่ะเฌอเบ็ท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่สีแดง สีแดงเจี๊ยบเลย
สีแดงไหนขอ test อีกทีได้ไหม
มาหนึ่ง
test ให้แม่อุ้นเลย
เดฟ
นี่ตรงนี้ไงหนูเนี่ย
นี่เลยสีเลยสี